บางทีเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อะ ไม่ต้องลบ
คะ
มายืนตรงนี้
ทำไมคะครู
เธอหนาวเหรอ กระโปรงหรือผ้าห่มอธิบาย
ครูอยากได้สั้นกว่านี้ใช่ไหมคะ
มันก็ต้องสั้นอยู่แล้วไม่ลูกมันไม่ถูกระเบียบไงลูกเดี๋ยวขึ้นมอเตอร์ไซค์กระโปรงไปเข้าซี่รถคว่ำอีกทำให้สั้นกว่านี้
ได้ค่ะครู พอไหมคะ
จะอาบน้ำคลองเหรอ อะเธอมาตุ้มอกแบบเนี้ยจะอาบน้ำคลองเหรอ
ก็ครูบอกอยากได้สั้นๆน่ะ
เอาลงไปนั่งลูก นายนิกกี้มาลบกระดาน อ่าร่าเริงสดใส เสื้อเธอถูก
ครับ
กางเกงเธอก็ถูกระเบียบ
ครับ
ถุงเท้าไปตรงนี้ซิไปตรงนี้ให้เพื่อนดูซิ เสื้อเธอดีเข็มขัดได้กางเกงพอดีโอ้นายนิกกี้เธอครบเซตเลยในเรื่องราวของการแต่งตัวถูกระเบียบจิตพิสัยที่ครูมีให้เทอมละหนึ่งร้อยคะแนนครูจะให้เธอทั้งหมด แล้วสำคัญคือนักเรียนดีเด่นในเรื่องมารยาทการแต่งตัวปีนี้มันคงไม่ใช่ของนายก้าว มันอาจจะเป็นของเธอ ลบกระดานลูก
ฮะ ตูด
เฮ้ยไอ้ไม่ต้องลบ มายืนที่เดิม
ผมทำอะไรผิดครับครูเป็นสี
มายืนที่เดิมหันหลังหันหลังหันหลัง
โอ้
มันคืออะไร